ขอสวัสดีทุกท่านครับเฮาอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัด Khon Kaen ครับตอนนี้ In front of you, that is the festival มหกรรมสินค้านานาชาติลุ่มน้ำโขง GMS Fair 2016 at Khon Kaen, Thailand. But now we are going to have lunch first. ครัวนภัสสรนภัสสร Restaurant. They also have a rice curry noodle ส้มตำมีอะไรบ้างเนี่ย
เกาเหลาข้าวมันแกงอาหารตามสั่งค่ะ
ไอ้นี่อะไรครับเนี่ยผัดกะเพรา
เอาก๋วยเตี๋ยวแล้วกันครับพี่
ก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ครับ
อันนี้จะเป็นข้าวแกงกับตามสั่งส้มตำ
เอาผัก เปล่าๆถุงหนึ่ง
เอ๊ะมีอะไรบ้าง ขาหมูก็มีเหรอ
มีค่ะสั่งมา
ฝั่งนี้พวกขนม
ตามสั่งก็มีค่ะ
เออ
อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวข้าวราดแกงส้มตำข้าว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ
ได้
ค่ะ
ได้ น้ำไม่ต้องมาก
เป็นpork noodle minced pork white pork sausage
สวัสดีค่ะ
ต้อง เลือดหมูใส่ถุง
เจ็ดถุงนะคะ
เอาน้ำไม่ต้องมากมันใส่เอาไปใส่
เอาข้าวไหมคะ
ข้าวไม่เอา มันจะล้นถ้วย
คุณโอสั่งอะไรมากินสัก กินด้วยกันสักอย่างสองอย่าง
อ่า
นั่งเลยค่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้
ส้มตรงส้มตำ
นั่งเลยนะคะเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้
ครับผม มาดูพี่ลวกเส้น อันนี้มีแบบเป็นต้มยำไหม
มีค่ะต้มยำเย็นตาโฟ
อ๋อธรรมดาแล้วกันเดี๋ยวผมไปปรุงเอง
จ้ะ
อ๋อนี่เลือดหมูอยู่นี่
ค่ะ
เดี๋ยว
ต้มเลือดหมู
เอาอะไรกินด้วยกัน
รู้ขอจะได้
นี่กระพงกะเพราก็มีขาหมูก็มี
ต้มใช่
ตามสั่งก็มีนะโอ๋
เออเอาดิสั่งมากินด้วยกันดิเป็นกับก็ได้
ว่าเขาจะไม่
โอ้ยเรียกยากหลาย
ไม่มีมีแต่
ผัดเกาเหลาอะเขาขาหมูจัน เอาแต่จาน
ไอ้นี่เลยปกติไอ้ที่ร้านต้มเลือดหมูเขาจะมี แล้วนั่นผักเขียวๆแล้วผักอะไร
ผักเกาเหลาค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ว่าเป็นผักอะไร มีแต่ผักอันนี้นะคะ
จิงจูชัย
เออ ของลุงไม่ต้องใส่ผักกาดหอมนะ
ผักกาดหอม
ไม่ใส่ใส่ใบอันนั้น
ค่ะ อันนี้เป็น
ครับ Minced pork ครับอาหารครับก๋วยเตี๋ยวครับ my noodle and also pork steamed pork leg here. First I gonna add some chili. Oh, just wanna try first. ต้องปรุงหน่อยครับ อร่อยนะ Sour sauce, a little bit of sugar and fish sauce. ก็โนไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวกินอ่ะ
โกโนสั่งเกาเหลาเสียงจี้มา
เออเออเออ อ่านหน่อย ก็ให้น้ำเยอะดีวะ
อร่อยลูกรสชาติอูชิมดูสิโกโนมากินวันนั้นอร่อย
โอ้ อะไรเนี่ย หมูยอ
เออหมูยอใส่หมูยอด้วย
White pork sausage meatball minced pork กินเลยเด้อตามสบาย งานเขาจัดอยู่ในศาลากลางแล้วเปล่าโน
ใช่อยู่ในโดมอ่ะ
ในโดม
ไม่ร้อน ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เกาเหลาเสียงจี้ลูก
อืม
ขาหมูก็รสชาติดี
อืมอร่อย
อร่อยนะ อันนี้เอาอูปรุงไหม
ไม่ปรุงไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ปรุงไม่ปรุงโอเคไม่โกโนก็ไม่ปรุง ก็วันนั้นโกโนมากินอ่ะเออก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อืม เตี๋ยวอร่อยจริง
แล้วร้านน่านั่งแล้วตรงนี้มีกาแฟนะลูกเป็นร้านกาแฟ
อืม
น่านั่งอ่ะสถานที่โอเคเลยอ่ะ เอารสชาติอาหารรสชาติดีราคาปกติ
อืม อร่อยมาก
อย่าลืมนะเอาเรื่องนั้นไปคิดนะ
อืม ผ่านมาแล้วอูให้ผ่าน
อะไรโครงการเออ
เออผ่าน ดี
อ่านนะ ถ้าอูเห็นด้วยอะบันไดมันจะง่ายขึ้นไง
โครงการดี
เนาะเราได้เปรียบนะอูใช่ไหมใครจะมีที่เหมือนเราอ่ะ แล้วมันอยู่ใกล้เมือง แล้วเราก็อันหนึงก็คือโจทย์สำคัญคือเราไม่เสีย คุยได้ไหมลูกคุยไม่ได้ไม่มันเข้าในนี้ไหม
ได้ เข้าได้ไหมล่ะคุณโยอยากให้เข้าไหมล่ะ
ไม่ เข้า
ไม่เข้าก็เข้าคุย
ขาหมูอร่อยเลยล่ะ นี่นะน้ำต้มอยู่นี่นะ
ลองกินขาหมูดู
อย่างที่ไม่ได้ปรุงนะลูกลองชิม
เออ อื้อหือ ขาหมูอร่อย
ขาหมูอร่อยเนาะ
ออกหวานๆ
อืม โอ้โหว่า
A little bit sweet.
บรรยากาศดีมากเลย
Very good food.
ชิมอันนี้หน่อยแกงจี้
อืม อื้อหือ โคตรแซ่บเลย
หมูไปเที่ยวหลายๆแห่งก็เจอแบบนี้ก็อร่อยอยู่แล้วลูก
อร่อยนะ
คุณโนไม่เคยไปกินที่อื่น <laughs> กินแต่อยู่ใน Khon Kaen แต่ส่วนมาก
Khon Kaen อร่อยหลายร้าน
บรรยากาศมันไม่ดีไงใช่ไหม ที่นั่งแบบนี้เป็นส่วนตัวนี้ไม่มี พาเพื่อนมากินก็ได้ จัดตรงนี้เลยอ่ะเลี้ยงได้เลย
เออ
นะ แบบเล็กๆอ่ะ20ที่อะไรเงี้ย เดี๋ยวโกโนจะถามเขาโกโนจะเผื่อ ใครอยากมาเลี้ยงมาอะไร
ได้ไหมใช่ไหม
ไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่จะถามเขาว่าเขาจะจัดโต๊ะให้เราได้ไหมอย่างนี้นะ
น่าจะได้นะ
เนาะ ไม่ต้องใช้ช้อนกลางเนาะมันไม่อร่อย
เออ
เออ เราชอบกินเลือดไหม อ่ะชิมดู
กินหมดเลย ได้กลิ่นเหมือนเขาใส่ยาจีนใส่
อันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่ยาจีน
ผงพะโล้เหรอ
ของพะโล้เขาไม่ใส่ยาจีน ธรรมดาของพะโล้ลูก
โกโนมาเจอร้านนี้ได้ไหมอร่อย
โกโนคือโกโนจะอยู่ใน Khon Kaen โกโนจะขับรถไปเรื่อยๆไงบางทีไปทำธุระเห็นร้านหิวข้าวร้านไหนกินก็กินไปไม่อร่อยก็แล้วไปอร่อยก็แนะนำ
อืม อร่อยก็ดีไป
อืม เพราะว่าโกโนเป็นคนกินข้าวเที่ยงข้างนอก แต่ ชอบบรรยากาศเขาอะ อูว่าไหมไม่อึดอัดนะ
โล่งเลย
แต่โกโนมาโกโนก็จะกินเป็นอาหารจานเดียว
อืม
แล้วมีตามสั่งด้วยนะลูก ตามสั่งยังไม่เคยกินไม่รู้อร่อยไหม
น่าจะอร่อยอยู่
นะ
อันนี้ก็อร่อย น้ำซุปอร่อย
ข้างในอ่ะมีของกินอีกเพียบเลย
กินไหวป่ะ
ไม่กินอ่ะซื้อกลับบ้านอะไรเงี้ยแต่ ไม่ต้องไปกินหรอกคล้ายๆกับเขาขายก็จริงแต่ว่า
ซื้อกลับบ้าน
มันซื้อกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากเบรกไว้หน่อยไม่ต้องซื้อเยอะเพราะไม่มีคนกิน
อืม
ไปดูเฉยๆ โอ้ถ่ายรูปให้โกโนหน่อยโกโนจะใส่ เพื่อนโกโนให้โกโนจะลงให้เพื่อนดู
อืม
เอากล้องโกนะ
อืม
แล้วโกโนจะส่งในไลน์
เปิดกล้องให้หน่อย
เออให้เห็นให้เห็นใส่กำไรโกโนจะส่งให้เพื่อนดู
กำไร หนึ่งสอง
ได้ไหม
หนึ่งสอง โอเค
ครับ เพื่อนให้กำไรเราใส่ให้ดู ในนี้มันก็มีขายเม็ดละ10 บาท อูแล้วทำไมอูทำคลิปถ่ายตั้งว่าเยอะมันทำไมถึงส่งได้แบบวันนั้นโกโนให้เฮียอาร์ตมาทำคลิปให้โกโนอ่ะ
อืม
มันใหญ่มันส่งยังไงก็ไม่ได้จนเฮียอาร์ตต้องไปย่อไปอะไรลำบากมาก
เออ
แค่ถ่ายแค่5 นาทีอย่างเงี้ย
ใหญ่
โอ้ยอูมีวิธียังไง ย้ายใช่ไหม
กูชินแล้ว
อืมอืมต้องทำใช่ไหมลูกอืมอืมอืมหลังเฮียอาร์ตก็เลยทำให้
อืม
เอาลูก ทิชชู่เช็ดเหงื่อ
โอ้ย
ที่ร้อนเนาะ
ร้อน นี่ก็อร่อยนี่ เขาเรียกอะไรนะ จิงจี้แต่ไม่มีเสียงจี้
เสียงจี้เสียงจี้มีเสียงจี้มีแต่วันอาจจะมีไม่เยอะ
เหรอ ไหนวะนี่นี่
นี่ไงเออนี่เสียงจี้
นี่เสียงจี้พวกคิดนี่
เสียงจี้แล้วก็ตับนะลูกกินเลย
พวกคิดนี่
ตับหัวใจหมูสับเลือด
เออ
กาแฟมีแต่ร้านเดียวกัน
อือหือ
เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายกาแฟด้วย
อืม
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จไปถ่ายกับร้านกาแฟด้วยเพราะว่ามันจะคู่กัน
อร่อย
ดูถ่ายตรงนี้ด้วยนะสวยดีอ่ะ บรรยากาศร้าน คุณเคยศึกษาไหมเรามาดูเขาอย่างเงี้ยแล้วเกิดเราไปลงคลิปแล้วเขาไม่ชอบเขาฟ้องเราได้ไหม
ลองได้
เรา โอ้อันตรายนะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเนี่ย
อืมอืม ต้องขออนุญาตด้วย แล้วอูขออนุญาตตอนไหนคุณโนไม่เห็น เดี๋ยวค่อยไปคุย คิดเหงื่อหน่อยเหงื่อออกเยอะ
อร่อย
แต่แบบถ้าอูมาอูก็มาตอนเที่ยงมันจะวุ่นวายเราต้องมาก่อน11 โมงอะไรเงี้ย อูอิ่มอยู่ใช่ไหมข้าวเอาอีกไหม
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โอเคโอเคคนโนก็กินไม่เยอะ
เราต้องไปกินข้างในไงเผื่อไปกินข้างใน
เออได้ อุ้ยอย่าลืมเตือนโกโนเอาของในนั้นด้วยนะเพราะว่าโกโนจะมาเปลี่ยนมันนะมันหมุน
มันมี
มันหมุนมันละเอียดโกโนจะซื้อเพิ่มแล้วโกโนจะเอาอันใหม่เอาของเก่าให้โกโนแล้วมันหมุนนะแม่หมุนนี่รู้ไหมอะไร
เออ มันแตก
มันแหลกเออมันหมุนอ่ะ
อืม มันมุน
จ้าอูได้อ่านข่าวที่ว่าคนอีสานไปขึ้นเครื่องบินบอแล้วว่ามีระเบิดแต่เขาเลยเอาลง นกแอร์ มันวางไงรู้วะ
วางไหน
มันเอาของขึ้นไปที่เครื่องหัวน่ะคนลาวอ่ะ
เออ
เรามันเป็นพวกเองกับพวกพราหมณ์จะไปทำพิธีอยู่หาดใหญ่มั้ง
เออ
ก็เลยบอกว่า เบาๆแน่สูมันสิแตกเบิด
เออ
ไอแอร์ก็เลยได้ยินว่าแตกระเบิด
เออ
ก็เลยเป็นเรื่อง ไปฟ้องไปบอกกัปตันกัปตันเขาก็เลยเขาเป็นคนไทย
หยุดบิน
เออไม่ขึ้น กำลัง take off นะ
เออ
เราก็เลยสาเหตุก็คือเป็นแบบนี้ อู้มีอีกชิ้นหนึ่งนะกินหน่อย
อืม มา มาเลย โอ้
อู้อย่ากินแน่นหลายเด้อลูก
อืม
เพราะว่ามันไม่ดี กินแน่นๆก็ไม่ดีหรอก กินพอดีพอดี ตับชอบไหมอ่ะมีตับด้วยนะเนี่ยตับเยอะเลยอ่ะ
เออ
กินแต่ตับก็ได้ลูก
อืม
ให้เยอะมากแล้วราคาปกติไม่แพง40-50 บาท
ให้เยอะ ขอบคุณครับที่ติดตาม อร่อยมากเลย Very good food. I recommend you to order pork steam pork. You should eat with เกาเหลา because yellow noodle is sticky. Thanks for watching.